สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มา UPDATE รถเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มีรถให้เลือกกว่า สามสิบ คันครับ ตั้งแต่รถบรรทุก สี่ ล้อกลาง รถบรรทุก หก ล้อกลาง รถบรรทุก หก ล้อใหญ่ และรถบรรทุก สิบ ล้อดำครับ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ มาเริ่มต้นกันก่อนที่คันนี้เลยครับ เป็นรถบรรทุก สิบ ล้อดำครับ รุ่น Mitsubishi Fuso เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ที เอฟ ครับ รถเดิมครับ สองร้อยยี่สิบ เทอร์โบ คันนี้ขายในราคา หกแสนแปดหมื่น บาทครับ หกแสนแปดหมื่น บาทครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อ Isuzu Rocky หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ดำเกษตรครับ ช่วงยาว ห้าเมตรยี่สิบ ขายในราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อ Hino เอฟ บี Super เสียครับ จดปี สี่ห้า ครับ ช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ ครับ ดำ ห้าคิวครับ รถห้างแท้ครับ ขายในราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรง รถห้างแท้ครับ รุ่นเสี่ยสั่งลุยครับ ดัมห้าคิวครับ ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อดัมสามคิวครับ Toyota Dyna แปดสิบห้า แรงครับ ขายในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถขับใช้งานปกติครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมทุกคันครับ คันนี้เป็น Isuzu เอ็น เค อาร์ แปดสิบแปด แรงม้า รถห้างครับ ดัมสามคิว ขาย สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถพร้อมใช้ครับ คันนี้เป็น Isuzu สี่ล้อครับ เอ็น เค อาร์ แปดสิบแปด แรงม้าครับ หัวการ์ตูน ตู้แห้งครับ ขาย สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท และคันนี้พิเศษสุดครับ รถบรรทุก สี่ล้อ Toyota Dyna แปดสิบห้า แรงม้าครับ ขายในราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทครับ รถขับใช้งานปกติครับ และคันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู ยี่สิบ ครับ แปดสิบห้า แรงม้า ขาย แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท รถขับใช้งานปกติครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก สี่ ล้อกลาง ตอนนี้มีให้เลือกอยู่หลายคันครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท รถใช้งานราคาเบาๆครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และสำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อกลาง Toyota Dyna บี ยู แปดเจ็ด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ ครับ คันนี้มีสโลกลางครับ คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Isuzu รถบรรทุก สี่ ล้อ ช่วงยาว สามเมตรหกสิบ ครับ รถห้างแท้ครับ แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ มีพวงมาลัย power มีแอร์ครับ ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู แปดสิบห้า แรงม้าครับ ดัมสามคิวครับ หก ล้อครับ คันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รถพร้อมใช้งานครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก หก ล้อดัมสามคิวราคาเบาๆ ตอนนี้มีให้เลือกอยู่ สี่ถึงห้า คันครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู ยี่สิบ ขายหัวคัสซีครับ ขายในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และสำหรับคันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู ยี่สิบ ครับ จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ กระบะช่วงยาว สาม เมตรครับ ช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ รถขับใช้งานปกติครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม คันนี้ขายในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท และสำหรับคันนี้ครับเป็นรถบรรทุก หก ล้อกลาง Toyota Dyna บี ยู สามสิบ แปดสิบห้า แรงม้าครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ ครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ รถบรรทุก สี่ ล้อ Toyota Dyna ครับ เก้าสิบ แรงม้าครับ ขายในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รถขับใช้งานปกติครับ ภาษีเต็มครับ คันนี้เป็น Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ กระบะ สี่เมตรสามสิบ ครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ และสำหรับคันนี้เป็น Toyota Dyna บี ยู แปดเจ็ด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ ขายหัวคัสซีครับ ขายในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ รถขับใช้งานปกติครับ สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก สี่ ล้อกลาง Isuzu ครับ เครื่อง แปดสิบแปด แรงม้าครับ ขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ คันนี้เป็น Isuzu แปดสิบแปด แรงม้าเหมือนกันครับ ขายในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับ ขายหัวคัสซีครับ รถพร้อมใช้ครับ คันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อ ดัมสามคิวครับ Toyota Dyna แปดสิบห้า แรงม้าครับ ขายในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถสวยพร้อมใช้เลยครับ ช่วงล่างดีคัสซีสวยครับ รถขับใช้งานปกติ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษีเต็ม เพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานได้เลยครับ นำสภาพดีพร้อมใช้งาน สำหรับคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อ Toyota บี ยู แปดเจ็ด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ รุ่นนี้มีให้เลือกหลายคันครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอรูปเพิ่มเติมแต่ละคันได้ครับ หากเพื่อนๆสนใจคันไหนสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ